มันจะไม่ต้องผ่านสารพีกับแก่งเซียนเลย มันก็จะไปได้ทั้ง การเปิด มอเตอร์เวย์ในช่วง จากบางใหญ่ ใช่ไหมบางใหญ่ไหม ผมบอกให้ลงไปดูที่ทำไงให้ประชาพันธ์ แต่ตอนปภเนี่ยได้วิ่งไปดูแล้วนะครับ ก็เห็นว่าจะเสนอให้ทำปงป้าย ผมคาดว่า คนจะทดลองวิ่งมาเนี่ยน่าจะเยอะอยู่ แล้วก็ ขับเคลื่อนเรื่องการก่อสร้างสัญญาแล้ว
เซ็นสัญญาแล้วทั้งสองโครงการครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่าง
ประชุม มันจะมีอนุมัติแล้วจะทำมกราเนี่ยผมก็เลยบอกแยกก็ไม่มีป้ายพอไปแยกแล้วมันจะงงจะไปไหนต่อที่จะออกศรีสวัสดิ์จะออกใช่ไหม เปิดถึงวันไหนนะ
วันที่สอง
4529/2567 ลงวันที่ 4 ธันวาคม 2567 เรื่องแต่งตั้ง
เปิดเหมือนปัจจุบันก็คือจะเปิดแค่จากด่านนครปฐมตะวันตกถึงกาญจนบุรี แล้วก็จะเปิดแค่สองด่านใหญ่ ด่านนครปฐมตะวันออก นครปฐมตะวันตก
2568 จะมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน แล้วก็
เปิดทดลองใช้ครั้งแรกก็ยังพุ่งมาแยกสารพี เพราะเขาไม่ก็คือถ้าเราทำทางเลี่ยงตรงนี้บอกว่ามันใช้ได้ทั้ง ลอง ที่ขออนุมัติทำทางว่าจะเข้า เขาเมงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ทำอย่างไรนะครับ แล้วก็พอได้ข้อสรุปก็ฝากทุกหน่วยได้ฝากดูด้วยนะเพราะว่าล่าสุดนี่เห็นภาพมาเนี่ยโอ้โหป้ายผม
ลงยากกับทางปรับให้ครับ
ก็เคยทำมาแล้วแต่ทีนี้พอเราไม่ได้ไปดูแลมันก็